น้อง
ไปบางน้ำเพิงไปเขาวัด
ไปเขาวัด
เขาวัดไป
ว่า
ตามแม่น้ำแล้วก็น้ำ
โอ้
ผมไป
พระเจ้าเขาเอิญ
ฟังนั่นบ่
ฟังนั้นฟังนั้นฟังนั้น
เอาถ่ายติดตามถ่ายติดตามบ่าวยังก่อนนี่บ่าวยังนี่
บ้าวนาครับ
บ่าวนะนี่เด้
บ่าวตอมครับ
บ่าวต้อม
บ่าวเตยครับ
บ่าวเตย
บ่าวกี้ครับ
เฮ้ยสุดยอดอยู่กากอยู่
เอาครับ
คนเดินทางครับ
สุดยอด
เดินทางโดยแท็กซี่เลยนี่
หาที่ก่อนครับ
อีกวันหานาทีว่าบ่าวนะ กากอยู่
แบบนี้น้อยครับ
นี่เดี๋ยวมาหามัน กากอยู่
พอดีไฟแดงไว้ครับ
จบดีเลยเนาะ นี่ไฟเขียวครับ บรรยากาศตอนเรือออกนะครับ
น้องมีปีกมีจ้ะพี่ร้อนๆเลย
ปลาตัวใหญ่แท้
นึกว่าจะทำมาจากไม้ เป็นไงครับ โอ้ได้ยังน้อนี่
รักเมืองไทย
โอ้ยรักเมืองไทย
รักเมืองไทย ไปไหนก็ไปเที่ยวไทย
เอ้ย
ตลาดบางน้ำผึ้งก็ไทยไทย
อยู่เมืองไทยสบายใจ
สยามนี่คือสยามเมืองยิ้ม
หลักของวาวคิง ส่ง
น่าเอาไป นู่นน้องหนามเลย
โอ้ แม่นอยู่เลย
เฮ้ย มึงโยนดีๆนะ
ถึงไปแล้วนึงเอา เฮ้ยมันตกลงจุ่มเลย
หย่อนแซงนะ เบาคิงยิงโอ้ เกือบถึงหัว
อันไหนเนี่ยเอาอันไหน
อันไหนเนี่ยอันไหนตัวซองอันไหนเอา เขายิงถือว่าซองหัน
เอาบอกนะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว โอ้โดนครับโดนโดนโดน มันโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
เอามาแล้ว
ลบลบลบเดี๋ยว บ่าวต่อมโชว์ฝีมือ
โทษพี่ว่าพี่น้องก็
เอายิงยิงยิงเอา
โอ้
อ๋อนี่ร้านน้ำพริกตรงข้ามร้านนวดเย็นจิ๋วนี่ ครับ เดี๋ยวแป๊บ
บางน้ำผึ้งบรรยากาศบางน้ำผึ้งน้องๆน้องๆเขามาทำอะไรกันครับน้อง
วันนี้เราจะมากินเราจะมาชิมเราจะมาช็อป
ๆฮะ
กินชิมช็อป
อย่าว่าคนละครึ่งเด้อ คนละครึ่งวะ
คนละครึ่ง
ฮะ
โครงการคนละครึ่ง
บ่าวต้อมว่าไงบ่าวต้อม
ยังไม่ชิมครับ
ฮะ วันนี้มาทำอะไรตลาดบางน้ำผึ้ง
มาทำบุญครับวันนี้
มาทำบุญ
ครับผม
ต้องแวะอะไรก่อน
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
<laughs> เอาวันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวก่อนเดินทาง เที่ยวตลาดบางน้ำผึ้ง
เจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น
ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น
เจ้าคุณและนายคุณ
เจ้าคุณและนายคุณ
เจ้าคุณและนายกรรมเจ้ากรรมนายเวร
เจ้าคุณและนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กระทำขึ้นในครั้งนี้
ทำขึ้นในครั้งนี้
ครั้งนี้เพื่อประโยชน์
นี้เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอด
ทำบุญ ฝากกด ติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ช่องซุ้มดีดีฟาร์มนำเด้อครับ
ครับสวัสดีครับ
กลับตอนกลับนะครับบรรยากาศตอนกลับ เรานะ
ครับก่อนนะครับ
เราต้อง
บ่ายโมงแล้วครับก่อนนะครับ เพื่อหานอนก่อนจะเข้า
บรรยากาศตอนกลับครับนี่ ฝากอยู่ โอ้โห เรือสิ่งเรือสิ่ง
พวกเรือแบบจวนเลย